พูดเลย
สวัสดีครับ ผมพลเอกสุนัย สัมปัตตวนิช วันนี้ก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านคงเคยได้ยิน เรื่องอานิสงส์ แห่งการบวช พระนะครับ โบราณเราก็ มีเรื่องเล่าอะไรกันเยอะสำหรับเรื่องของการบวชพระเนี่ยเพราะว่าได้กุศลมาก ผมก็มาได้กับตัวเอง ได้ประสบการณ์กับตัวเอง ในช่วงปี ต้นปี55นะครับ คุณแม่ผมก็ อยู่ดีๆก็ ล้มป่วย ทานอะไรก็ไม่ได้ ทานอะไรอาเจียนทานอะไรอาเจียน ในที่สุดก็เลยต้องไปพึ่งคุณหมอ พอคุณหมอตรวจขั้นต้นก็บอกว่าโอ้กระเพาะติดเชื้ออะไรต่างๆท่านตัวรับป่วยไว้ที่โรงพยาบาล ก็ปรากฏว่า ให้อยู่ให้ยาอะไรแล้ว ก็ยัง ทานอะไรก็อาเจียนอยู่ จนต้อง ให้อาหารทางท่อ แล้วท่านก็ผอมลงโอ้นอนอยู่เดือนกว่าๆก็ เป็นแผลกดทับที่ก้นที่อะไรโอ้โหผมก็ เป็นห่วงท่านมากเลยนะ คุณหมอก็มาแอบกระซิบพี่ทำใจนะ โอ้คุณแม่ท่าน แล้วเราก็แปลก เดี๋ยวพอนั่น กำลังจะทำดีๆดีๆคุยได้เอาติดเชื้ออีกแล้วอะไรไม่รู้เชื้ออะไรเยอะแยะนะ เราก็ไม่รู้ทำไงก็พอดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาบอกว่าก็ลองดูนะ เผื่อจะต่ออายุคุณแม่ได้ท่านอาจจะหายได้ ลองไปบวช ทดแทนพระคุณให้ท่านดูจริงๆผมก็บวชมาแล้วนะฮะบวชมาแล้วพรรษาหนึ่งเลยเต็มๆเลยให้ท่านไปแล้ว แต่ตอนนี้เขาก็บอกว่าถ้าเป็นลูกชายคนโตนี่อานิสงส์จะแรงนะแล้วก็อธิษฐานเอา อยากให้ท่านเป็นยังไงก็อธิษฐานเอา ผมก็ วันนั้นผมก็คุณแม่ตื่นมาแต่เช้าก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ผมไปกระซิบข้างหูท่าน แม่ครับ หายนะครับ ทานข้าวได้นะครับ ผมจะบวชให้เนี่ยเขามีโครงการ ไปบวชที่อินเดีย แล้วก็ไปที่สวดมนต์ที่สังเวยต่างๆเนี่ย ผมจะบวชให้คุณแม่ แล้วผมก็เอาผ้าไตรเนี่ย มาให้คุณแม่อธิษฐาน พอคุณแม่อธิษฐานเสร็จอะไรเสร็จ ผมก็รับปากแล้วว่าผมจะไปบวชวัน ที่เท่านั้นเท่านี้ตอนนั้นช่วงก็ประมาณเดือนมีนา ของปี55นั่นนะฮะ ก็ ตั้งใจอยู่แล้วว่า ถ้าคุณแม่หายก็จะไปบวช เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พอวันรุ่งขึ้น จากที่ทานอะไรไม่ได้เลยดื่มน้ำก็ไม่ได้ดูดน้ำนิดเดียวก็อาเจียน ปรากฏว่าเริ่มดูดน้ำได้ไม่อาเจียน นะ แล้วก็ ดื่มได้มากขึ้น นะ รับประทานอาหารอ่อนได้ เพิ่มขึ้นไม่อาเจียน นะแล้วก็ทานอาหารได้ เรื่อยๆ วันนี้พอทานอาหารได้เนี่ยก็ธรรมดาสุขภาพก็แข็งแรงใช่ไหมร่างกายก็แข็งแรง สรุปว่า หายกลับบ้านได้นะเอาท่ออาหารออก สดชื่นเหมือนเดิมนะก็ค่อยๆฟื้นมาเรื่อยๆ พอถึงเวลาผมก็เลยต้องไปบวช ที่อินเดียตามที่ได้สัญญากับคุณแม่ไว้ นี่แหละครับคืออานิสงส์ ตอนนั้นโครงการก็ประมาณบวช15
สาธุ
วันนะของวัดเทพศิรินทร์ นะ ผมท่านตั้งชื่อเป็นรุ่นนะฮะ รุ่นวปก.ตั้งแต่วปก.1 วิทยาลัย ป้องกันกิเลส <laughs> วปก.ชื่อท่านดีเหมือนกันนะ ผมบวชเป็นรุ่น ที่16นะวปก.16 ก็ได้ไปบวช ตามที่ได้ สัญญากับคุณแม่ไว้ นะแล้วก็พอเขารุ่นเขาสึกกันหมดแล้วนะผมก็ยังไม่สึก ผมก็อยู่ต่อไปอีกเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งพอตั้งใจไว้ก็จะไป พูดง่ายๆว่าไปเทศไปโปรดคุณแม่ที่บ้าน นะเพื่อให้คุณแม่ดีใจ แล้วเราก็ได้ทำตามที่ตั้งใจไว้นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆก็อนุโมทนาบุญถ้าใครมีโอกาส บวช ลูกหลานบวชอะไรก็นะอันนี้ก็ ถือว่าอานิสงส์จากการบวชเนี่ยโอ้โห ได้บุญกุศล สามารถส่งให้คุณแม่ได้นะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับ